อาการหวัดของใต้เท้าซ่งดีขึ้นหรือยัง
เพิ่งหายพอดี
ชาขาวต้มน้ำหิมะของท่าน และผสมกับจูวีและเปลือกส้ม ใต้เท้าซ่งรสนิยมดีนะ
น้ำหิมะเนี่ยเก็บมาจากป่าเหมยนอกเมืองในปีที่หิมะตกหนัก รู้ว่าวันนี้องค์ชายมาจึงให้คนนำออกมาจากใต้ดินโดยเฉพาะองค์ชายลองชิมชานี้อีกครั้ง นี่เป็นของวิเศษที่ปิดผนึกไว้3 ปีชนะ
วิเศษจริงด้วย
โอ้โห ทุกคนต่างมองว่าองค์ชายเจ็ดมีวิทยายุทธโดดเด่นมีความรู้ไม่ธรรมดาคิดไม่ถึงว่าจะเชี่ยวชาญเรื่องความสุนทรีในฤดูหนาวเช่นนี้ด้วยไม่เหมือนลูกสาวข้าวันๆเอาแต่เล่นสนุกไม่รู้จักเอาจริงเอาจังขนำน้ำจากบ่อน้ำกับน้ำหิมะมาวางไว้ตรงหน้าพร้อมกันนะก็แยกไม่ออก ดูเหมือนว่าองค์ชายกับลูกสาวข้าจะต่างกันราวฟ้ากับดินจริงๆนะ
แต่เท้าซ่งพูดผิดแล้ว ข้าเห็นสตรีสูงศักดิ์มามากมายแต่ข้าชอบนิสัยที่ไม่สนใจชีวิตปุถุชน ความเป็นธรรมชาติของนาง
ผู้ที่เก่งกาจจะเทียบกับสามัญชนได้อย่างไร วันข้างหน้าองค์ชายจะเป็นผู้ที่ทำการใหญ่ แต่ตระกูลส้มของข้าอายุปูนนี้แล้วเกรงว่าหลังจากที่ร่างกายโทรมๆนี่ถูกฝังลงดิน จะไม่มีรากฐานคอยช่วยเหลือองค์ชายแล้ว เรื่องบางเรื่อง องค์ชาย รีบคิดหาวิธีอื่นไว้แต่เนิ่นๆจะดีกว่า
ข้ากับแม่นางซ่งมีใจให้กัน จะเรียกว่าช่วยเหลือข้าได้อย่างไรแต่ว่าข้ารู้ถึงความรักที่ท่านมีต่อลูกสาวแต่ท้าวางใจได้ขอเพียงท่านยินยอมมอบลูกสาวให้ข้าดูแล ต่อให้อีก100 ปีข้างหน้าข้าก็จะดูแลตระกูลซ่งให้ดี เรื่องนี้ไม่ดีทั้งสองฝ่ายเลย
ท่านเดี๋ยวนะคือ
ท่านพ่อ องค์ชายเจ็ด
อ้าวเสี่ยวเมิ่งมามามารีบนั่งเลยนั่ง
อาการหวัดของแม่นางซ่ง หายดีแล้วเหรอ
เรียนองค์ชาย อาการหวัดดีขึ้นแล้วแต่อาการไอยังไม่หายดี ดังนั้นช่วงนี้ จึงไม่กล้าออกไปข้างนอก เกิดอะไรขึ้นในบทละครบอกว่าพวกเราสองคนไม่ลงรอยทำไมนั่งดื่มชาด้วยกันได้อะ
เสี่ยวเมิ่ง ไหนบอกว่าวันนั้นเจ้ากับองค์ชายเข้าใจผิดกันที่อุทยานหลวงไม่ใช่เหรอวันนี้เชิญองค์ชายมาก็เพื่อให้เจ้าพูดกับองค์ชายให้ชัดเจนต่อหน้านะฮะ
แต่เท้าส้มพูดผิดแล้ว วันนั้นผู้ชมรายล้อมอยู่บนฝั่ง ข้ากับแม่นางซ่งมีใจให้กันและกัน จะเข้าใจผิดได้อย่างไร
องค์ชายนี่จะพูดส่งเดชไม่ได้นะลูกสาวข้ามั่นหมายกับตระกูลชูตั้งแต่เด็กปฏิบัติตามกฎมาโดยตลอด
กฎนี้เป็นของตายแต่คนยืดหยุ่นได้
แต่คนเราเนี่ยจะปล่อยคนภายนอกกลด่าไม่ได้เดี๋ยวได้จมน้ำลายตายดังนั้นลูกสาวข้าเนี่ยไม่กล้าคิดอะไรกับองค์ชายเด็ดขาดนะ องค์ชายก็อย่าคิดมากเช่นกันเลย มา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 ดื่มชานะดื่มชาดื่มชา
ดื่มชาดื่มชา
เช่นนั้นใต้เท้าซ่งหมายความว่า ข้าคิดไปเองเหรอ
เมื่อเหรอ ข้ากับองค์ชายใครพูดถูก
แม่นางซ่ง ว่ามาเถอะ
นี่เป็นโจทย์วัด EQ เลยนะ
แม่นางซ่ง วันนั้น ข้าช่วยเจ้าขึ้นมาจากทะเลสาบ แต่เรื่องบนฝั่งหากเจ้ายังจำไม่ได้เนี่ย ข้าไม่ถือสา ที่จะเล่าให้ใต้เท้าซ่งฟังอีกครั้ง
องค์ชายเจ็ดรูปงามปราดเปรื่องวันนั้นอยู่ที่อุทยานหลวงได้รับความช่วยเหลือจากองค์ชาย เป็นบุญคุณที่ข้าน้อยได้ทำมาเมื่อชาติที่แล้ว เรื่องมากมาย ที่องค์ชายทำเพื่อข้าน้อยในวันนี้ ข้าน้อยยิ่งซาบซึ้งในบุญคุณไม่อาจลืมได้ เพียงแต่ว่า เรื่องความรัก ฝืนใจกันไม่ได้จริงๆองค์ชายก็ถือว่าวันนั้น ข้าน้อยวู่วามเพราะฤทธิ์สุราเลอะเลือนจะทำเรื่องที่สตรีส่วนใหญ่ล้วนทำพลาดกัน แต่ว่าข้าก็มีเรื่องหนึ่งอยากถามองค์ชาย ทั้งที่องค์ชายวรยุทธ์ล้ำเลิศไม่มีใครเทียบแต่เหตุใดต่อหน้าผู้คนมากมายถึงยังไม่ข้าน้อยลวนลามไม่กระตือรือร้นไม่ปฏิเสธไม่รับผิดชอบหรือว่า องค์ชายก็อยากทำเรื่องที่บุรุษทางใต้หล้าล้วนทำพลาดเช่นกัน
ทำไมเมื่อเหอเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยล่ะ
ดังนั้น ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก ข้าน้อยเลวไปหน่อย แต่ว่าองค์ชาย ดูเหมือนจะเลวเหมือนกัน แต่วางใจได้ข้าน้อยไม่ใช่คนประเภทร้องไห้โวยวายบีบบังคับให้ท่านรับผิดชอบหรอก ความร้อนแรงเพียงชั่วคราวผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราเดินไปคนละทางต่างคนต่างไปเป็นอย่างไรองค์ชาย เช่นนี้ก็น่าจะตัด love line ของเขาได้แล้วนะ
ต่อไปห้ามดื่มสุราอีกได้ยินไหม องค์ชายเรื่องเข้าใจผิดก็กระจ่างแล้วนะมาดื่มชาดื่มชา
ดื่มชาดื่มชา
แต่เท้าส่ง ในเมื่อเป็นเรื่องเข้าใจผิดตอนนี้แก้ได้แล้วก็ยิ่งดี ฉะนั้นข้าไม่รบกวนแล้ว แม่นางส่ง ไปส่งข้าได้หรือไม่
ไม่ นี่ไม่เหมาะสมนะองค์ชายข่าวลือเพิ่งจะสาสางเสร็จคนอื่นจะนินทาเอาได้
เฮ้ย เมื่อ ผู้มาเยือนล้วนเป็นแขกอีกอย่างองค์ชายมีคุณธรรมลึกซึ้งแล้วก็ ตระกูลอย่างพวกเราเนี่ยจะเสียมารยาทไม่ได้ฮะ
เชิญเจ้าค่ะองค์ชายเจ็ด
องค์ชายดูเหมือนว่าแม่นางซ่งจะไม่ได้แซงปล่อยเพื่อจับแต่นางไม่ชอบท่านนะ
หุบปาก
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โธ่ น่าเสียดายของดีของข้า
ผู้กุ้ย ไปดูต้นทางข้างหน้า ข้าอยากจะพูดกับแม่นางซ่งสักสองสามคำ
ข้าว่าไม่ต้องหรอกสิ่งที่ควรพูดเมื่อครู่ก็พูดไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยท่านคิดจะทำอะไร
ข้าอยากดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันนั้น เจ้าเป็นคนควบคุมข้า ใช่หรือไม่
ข้า ท่านก็ถูก ควบคุมเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเหรอ เลิกเสแสร้งได้แล้ว พูดมา วางแผนควบคุมข้า คิดจะทำอะไรกันแน่
ข้า ไม่เข้าใจว่าท่านกำลังพูดอะไร
วันนั้นที่เจ้าตกน้ำข้าช่วยเจ้าเจ้าไม่รับน้ำใจ พอขึ้นฝั่งเจ้ายังเป็นฝ่ายเข้ามากอดเอง ตอนนี้เจ้าบอกเข้าใจผิดเพื่อปฏิเสธ ทำไม ข้าดูเหมือนคนโง่เลย ฮะ
ไม่ใช่นะองค์ชาย นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆ จริงๆนะ องค์ชาย ที่นี่เป็นจุดจวนเจ้ากรมทหาร
พูดมา
จะอธิบายยังไงเนี่ย บอกว่าเพราะบทละคร love line ของพระเอกนางเอกเป็นฉากสำคัญมีหวังโดนปาดคอแน่
พูดมา
เขาพูดแล้วเขาพูดแล้วองค์ชายองค์ชายท่านอย่าวู่วามอย่าวู่วามเขาพูดแล้ว ที่จริง ความจริงก็คือว่า คนเขียนบท
คนเขียน บทเหรอ
ถูกต้อง คนเขียนบทนั่นแหละ นี่เป็นพลังลึกลับแห่งตะวันออกโบราณ เขารู้ทุกอย่างและยังสามารถควบคุมความเป็นความตายของทุกคนได้ หากองค์ชายเจ็ดไม่เข้าใจจริงๆท่านจะมองเขาเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์กวนอิมท่านเทพเจ้าที่พระพุทธองค์หรือเทพอะไรก็ได้ที่สำคัญคือเข้ามาเข้าฝันข้าล้วนเกี่ยวกับท่านทั้งนั้นดังนั้นองค์ชายเจ็ดเข้ามาที่โลกใบนี้ก็เพื่อช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จเราสองคนเป็นพวกเดียวกัน
เทพเจ้าเหรอ เข้าฝันเหรอ แต่งเรื่องต่อไปสิ
ข้าไม่ได้แต่งเรื่องมั่วซั่วนี่ ตอนที่ท่านอายุ9 ขวบฮ่องเต้ทิ้งท่านไว้ที่ตำหนักเย็นมือเท้าท่านเป็นแผลกลับไม่ถามไถ่อายุ10 ขวบตอนฝึกวรยุทธ์ถูกคนคิดร้ายแขนขวากระดูกหัก3ที่เกือบจะพิการแล้วพูดถูกใช่ไหมฮะ โอเค อายุ12เมืองหลวงเกิดภัยแล้งและท่านอยู่ในตำหนักเย็นแม้แต่อาหารก็ไม่มีเวลาสำคัญย่าในสวนช่วยชีวิตท่านไว้ใช่หรือไม่ ได้ งั้น
สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องเล่าตีไข่ใส่สีในวัง ไปถามกันที่เก่าแก่สัก2-3 คนก็รู้ได้แล้ว
ได้ ถ้าเรื่องพวกนี้ท่านยังไม่เชื่อ แล้วเรื่องของท่านกับฉู่กุยหงล่ะ พวกท่านสองคนเป็นสหายสนิทกันตั้งแต่เด็ก แต่เพราะการตายของอดีตฮองเฮา พวกท่านก็กลายเป็นศัตรูกันไม่ติดต่อกันไปมาหาสู่กันอีก เรื่องพวกนี้ข้ารู้ทั้งหมดจริงๆนะข้ารู้ทั้งหมดข้ายังรู้อีกว่า ท่านผ่านอะไรมามากมาย แต่ไม่ว่าท่านจะพยายามยังไงผู้คนล้วนเห็นท่านเป็นเทพมรณะเป็นปีศาจแม้แต่ฝ่าบาทยังไม่เคยมองท่านอย่างเต็มตาเลยสักครั้งเพราะมีแต่องค์ชาย18นานด้วยดังนั้นท่านจะไม่ยอมจะต่อต้านจะต้องแย่งชิงทุกอย่างที่เป็นของท่านกลับมาถูกใช่หรือไม่องค์ชายเจ็ด
ข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆ เรื่องพวกนี้ใครเป็นคนบอกเจ้า ชูกุ้ยหง ซงวี่เต๋อ หรือว่าคนอื่น
เดี๋ยวสิพี่ใหญ่ นี่ก็ไม่เชื่อนั่นก็ไม่เชื่อท่านเถียงติดลมหรือไงท่านอยากฟังอะไรกันแน่ต้องการอะไรกันแน่ ต้องการอะไรเหรอ
ท่านต้องการอะไรกันแน่
ภายใน3 วัน ข้าต้องการให้เจ้านำจดหมายที่ติดต่อกับชูกุยหงทั้งหมด มามอบให้ข้า มิเช่นนั้น
จดหมายเหรอ ท่านต้องการหาอะไรกันแน่
วิธีหลอมดาบ
วิธีหลอมดาบ วิธีหลอมดาบ ข้าพูดไม่ผิดใช่ไหมองค์ชายเจ็ด คราวนี้ ท่านคงจะเชื่อข้าแล้วกระมัง
แม่นางซ่งรู้หรือไม่ว่าตัวเองกำลังพูดอะไร
ข้ารู้อยู่แล้วว่าข้ากำลังพูดอะไร ก็มีวิธีหลอมดาบ ของกองทัพเซียนหวีไง องค์ชายเจ็ด หากท่านอยากหามันให้เจอ ข้าช่วยท่านหามันได้ จริงๆนะ หนานเหิง มีพันธมิตรเพิ่มดีกว่ามีศัตรูเพิ่มนะข้าช่วยท่านหามาได้จริงๆท่าน ปล่อยข้าก่อนได้ไหม ขอร้องล่ะ
ได้ เรื่องในวันนี้ เป็นความลับของข้ากับแม่นางซ่ง ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เจ้ากับข้าเป็นพันธมิตรกันแล้ว ต่อไปต้องรบกวนแม่นางซ่ง คอยช่วยเหลือด้วย
องค์ชายวางใจได้แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว แน่นอนเลย โอ้ยเข่าทรุด โอ้ย โอ้ย วิธีหลอมดาบ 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 วิธีหลอมดาบอยู่ไหนกันเนี่ยทั้งที่ในบทละครเขียนเอาไว้ว่าอยู่ในจดหมายที่ชูกุยหงเขียนให้ฉันแต่บ้านคนรวยใหญ่โตขนาดนี้ต้องไปหาถึงเมื่อไหร่กันเล่า โอ๊ย ฉูกุยหงผู้นี้ไม่ใช่แม่ทัพเลยสักนิดเขาเป็นนักเขียนใช่หรือเปล่าเขาเขียนเก่งเกินไปแล้วนะ โอ้หาเจอแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่มั้งคุณเขียนบทถ้าเขียนไม่ออกพวกเราไม่ต้องเขียนก็ได้นี่คุณทำฉันจะตายอยู่แล้ว
คุณหนูเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่
ไม่มีอะไร พวกเจ้า ไปหาที่สร้างสุสานให้ข้าเถอะแทนที่จะถูกตัดแขนตัดขายัดลงไหไม่สู้ฆ่าตัวตายเองซะยังจะดีกว่า
องค์ชายสืบข่าวกลับมาแล้วครับ10 ปีก่อนตอนที่ฉุงกุยหงออกรบชายแดนแม่นางส้มคนนี้ออกนอกเมืองไปส่งด้วยตัวเองตั้งแต่นั้นทั้งสองคนก็ติดต่อกันมาทุกเดือนเมื่อก่อนนั้นแม่นางส้มคนนี้เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่คบหาใครอีกทั้งยังไม่ลงรอยกับคุณหนูรอง
พูดอะไรที่มีประโยชน์หน่อย
อ๋อ แม่นางส้มคนนี้ปกติไม่ค่อยเข้าวัง อีกทั้งยังไม่พบว่านางสนใจและสืบข่าวขององค์ชายโดยเฉพาะด้วย ที่นางพูดในวันนี้เป็นความจริงแน่นอนขอรับ
เรื่องเทพหรือพลังประหลาดเนี่ย ข้าไม่เชื่อ แต่ว่าสตรีที่อยู่แต่ในเรือนคนหนึ่ง กลับรู้จักข้าดีเช่นนี้ แม้แต่เรื่องใหญ่ของข้านางก็ยังรู้ นางจะเป็นคนของใครกัน นานด้วย หรือฝ่าบาท ไม่ว่านางจะเป็นคนของใคร ปากนี้ ควรปิดไว้จะดีกว่า